สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีกุม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกุมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์ ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ งานค่อนข้างมีอุปสรรคปัญหา แต่คุณก็สามารถจัดการมันได้ เป็นเดือนที่คุณมีไฟในการทำงานมาก มีความกระตือรือร้น แต่มีเรื่องที่ต้องระวังคือความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน มีเกณฑ์ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานตลอดทั้งเดือนค่ะ แต่หัวหน้างานยังเอ็นดูคุณ คอยช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่นะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งส่งผลดีต่อการเจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงานค่ะ ราศีกุมที่สมัครงานไว้หรือรองานอยู่ช่วงเดือนนี้มีโอกาสได้งานนะคะ แต่ต้องยื่นใบสมัครไปหลาย ๆ ที่ค่ะ ชาวราศีกุมที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงเดือนนี้ตัวธุรกิจค่อนข้างมีปัญหาทำให้ธุรกิจหยุดชะงักได้ แต่ไม่ต้องกังวลคุณสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ค่ะ และระวังลูกน้องทะเลาะกันจนทำให้ธุรกิจมีปัญหาด้วยนะคะ การเงินของชาวราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์ ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีค่ะ มีเกณฑ์ได้รายได้มากขึ้น และมีเกณฑ์ได้ลาภลอยจากการถูกลอตเตอรี่ รายจ่ายมีเข้ามาบ้าง แต่คุณก็บริหารจัดการได้ และระวังคนสนิทมาหยิบยืมเงินนะคะ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์ ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ขอให้คุณทั้งคู่เชื่อใจกัน อย่าระแวงซึ่งกันและกัน ช่วงเดือนนี้คุณจะน้อยใจคู่ของคุณจนกลายเป็นความไม่เชื่อใจกัน และจะก่อปัญหาใหญ่ให้กับคุณทั้งคู่ในที่สุดนะคะ ความรักคนโสดของชาวราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์ ในเดือนนี้คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่เหมาะสมค่ะ ขอแค่เพียงคุณเปิดใจไม่ยึดติดกับความรักครั้งเก่ามากเกินไป คนที่เข้ามานี้จะมาจากเพื่อนแนะนำให้รู้จักกันนะคะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีกุมระวังเกี่ยวกับกรดไหลย้อน ถ้าชาวราศีกุมได้มีโอกาสทำบุญ อยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีกุม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ